เอ๊ะนายณัฐพรมาหาครูหน่อย
ครับครูไม่ครับ
อ่าเดี๋ยวครู วาอะไรหน่อยช่วยงานครูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะมีครูเกษียณน่ะ เธอช่วยถ่ายคลิปถามสัมภาษณ์ครูให้หน่อย
ได้ครับได้เดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคครับ
ครับผม แล้วจะทำได้ไงเนี่ยงานนี้ ครูคนไหนเกษียณก็ยังไม่รู้เลยแถมนิสัยใจคอเป็นไงก็ไม่รู้อีก เอาไงดีเนี่ย
อ้าวนี่มันเด็กใหม่นี่หว่า อ้าวนายนายชื่ออะไรเหรอ
ชื่อตัดครับ
อ๋อนายนั่งเครียดอะไรคนเดียวเนี่ย
ก็งานใหม่ที่ครูให้มาดิ เรายังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ที่เขาให้ทำคลิปเกี่ยวกับครูที่เกษียณอ่ะ
อ๋อครูสี่ท่านนี่กำลังจะเกษียณน่ะเหรออืมเราพอจะจำได้อยู่นะ อ๋อน่าจะมีอะไรนะครูวิไลพร ครูนิรมน ครูพวงปกาแล้วก็น่าจะมีอุนะ น่าจะไม่ผิดมั้ง
เฮ้ยเพื่อนแล้วสำหรับนายเนี่ยครูเขาเป็นยังไงทั้งสี่คนเลยอะ
ว่าไงเพื่อน จากประสบการณ์แล้วก็ที่เป็นศิษย์เก่ามาทั้งสี่ปีเนี่ย เริ่มด้วยครูคนแรกเลย ครูพวงประการเนี่ยใจดีมากงานนี่สอนเข้าใจง่าย ให้คะแนนเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงให้คะแนนเนี่ยเยอะ แล้วก็ง่ายด้วย ครูวิไลพรใจดีอ่ะใจดีแน่นอน แล้วก็ งานเนี่ยโอ้คนนี้ ถ้าครูพวงประกาให้คะแนนเยอะ ครูวิไลพรให้งานเยอะ คะแนนต่ำเตี้ยเลี่ยดินแต่ไม่เป็นไรเพราะครูแจกขนม และ ครูนิรมน คนนี้ อือหือสวย ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยโอ้โหครูเขามีวินัยในทรงผมมาก ตัดตั้งแต่มหนึ่งยันมสามอ่ะ บอกเลยว่าคนนี้นี่โอ้โห วิชางานบ้านนี่เก่งมาก เก่งแบบว่าโอ้โห ขนมนี่ทำได้แทบจะทุกอย่าง คนสุดท้ายครูอนุตตรา คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะเพื่อน สวย เซ็กซี่มากถ้าใส่ชุดสีเขียวเรืองแสงสุดคู่ใจของเขา คนนี้แบบโอ้โหถึงจะดุนะแต่รักนักเรียนมากมีมุมตลกอยู่บ้าง
พยออยู่เป็นฟลอร์
ก็ประมาณนี้แหละเพื่อน ที่เราสรุปมาให้อะ
โอเค รู้รู้แล้วว่าจะทำคลิปออกมาประมาณไหน ขอบใจมากเลยเพื่อน
โอเคเพื่อน
เฮ้ยเอาทำอย่างนี้นะ ตามแผนเลยนะโอเคไหม
ประมาณนั้น
เออเอาเหมือนที่วางแผนกันไว้ เฮ้ยนี่เราเจอคนแล้ว พี่ครับพี่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ครับ ครูครับ เนี่ยครับงานที่ครูให้พวกผมไปถ่ายมาจัดการให้แล้วครับ
ไหนมาดูหน่อย
นึกถึงครูพวงประการนึกถึงอะไรครับ
นึกถึง มะม่วงที่เขาให้หลังโรงเรียนครับ อร่อยมากเลยวันนั้น
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
นึกถึงครูพวงประการนึกถึงอะไรครับผม
มะม่วงค่ะเพราะเขาชอบให้
นึกถึงครูพวงประการนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงพี่พี่ก็ไม่ให้ผมตั้งตัวเลยอ่ะ
นึกถึงครูพวงประการนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงมะม่วงครับ
ครูพวงประการครับ
อะโวคาโดปั่น
นึกถึงครูพวงประการนึกถึงอะไรครับ
อ่านึกถึงขนมค่ะ
งานเยอะ
เอ่อวิชาสังคมครับ
โอ้ นึกถึงความใจดีฮะ นึกถึง มะม่วงที่ครูทำให้กินทุกวันนะครับ เมื่อก่อนเคยอยู่กับครู โอ้โห แซ่บเลยฮะ นึกถึงครูวิไลพรนึกถึงอะไรครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ผอ
เอ่อดุครับ งาน
ประวัติครับสวยๆครับ
นึกถึง ประวัติศาสตร์
แล้วน้องอะครับ
มันจะมีตัวการ์ตูนตัวหนึ่งอ่ะพี่ เรื่องอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นตัวการ์ตูนใส่แว่น
งานเยอะครับ
นึกถึงครูวิไลพรเนี่ยน้องนึกถึงอะไรบ้างครับ
เอ่อนึกถึง
อะไรก็ได้
เอ่อผมนึกถึงครู ครูการจนาครับ
ใจดีครับครูใจดีมาก
นึกถึง ครูนิรมนนึกถึงอะไรครับ
อืม ความรักที่ครูมีให้ผมครับ
มาตัดผมครูมีแบตเตอเลี่ยน
ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วที่เรียนที่นี่ หน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม สวยตลอดกาลค่ะ
ครูคนไหนนะพี่ผมไม่รู้จัก
นึกถึงครูนิรมนอ่ะ นึกถึงอะไรครับ
การสอนที่ดีครับ
นึกถึงครูนิรมนนึกถึงอะไรครับ
เสียงครับ
แล้ววันนี้
ขนมค่ะ
ขนม หนูไม่รู้จักค่ะ
นึกถึงครูตรานึกถึงอะไรครับ
โทรโข่งครับพูด
ครู ที่ดีครับ สอนดี
นึกถึงมิสอุนึกถึงอะไรครับ
สีเขียวแสดครับไปที่ใส่วันงานลูกทุ่งครับผม
ชุดสีเขียวนีออนวันลูกทุ่งไทยค่ะ
อ๋อราชินีสีเขียวครับผม
นึกถึงมิสอุน้องนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงเสียงตะโกนของเขาครับ
สวัสดีครับ
นึกถึงมิสอุนึกถึงอะไรครับ
คนสวย
ถึง มิสอุ นึกถึงอะไรครับ
บ่นนี่
ครูอันตรา
ก็บ่นนี่
บ่นมาสาย
นึกถึงครูอนุตรานี่ครูครูสุดสวยนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงการแต่งกายก่อนเลย มาด้วยความสดใสในทุกๆวันเลยและริมฝีปากสีแดง
ๆถ้านึกถึงมิสอุพอนึกถึงอะไรครับ
ท่านคะ ค่ะท่าน
นึกถึงมิสอุนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงวิชาภาษาอังกฤษครับ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
ไม่มี
นึกถึงผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุด นางใจดีถึงนางจะเสียงดังไปบ้างแต่ใจดีที่สุด เป็นที่พึ่งให้แม่บ้านได้หลายๆเรื่อง
นึกถึงมิสอุนึกถึงอะไรครับ
อย่างแรกครับคือ เรื่องเรื่องของอารมณ์ครับผมอาจจะเป็นตรงที่ว่ามิสอุแกอาจจะ ด่าเยอะอะไรเยอะครับแต่แกก็พอมีเหตุผลของแกนะครับแกก็ยังเข้าใจนักเรียนนะอะไรประมาณนี้ในความคิดของผมนะแต่ลึกๆแล้วแกก็หวังดีนะครับเอาเข้าจริงๆแกก็หวังดีนักเรียนแต่แกอาจจะใช้วิธีไม่ถูกไปหรือเปล่าหรือว่าอาจแบบ อาจจะแบบรุนแรงไปหรือเปล่าแต่ภาพรวมแกก็หวังดีกับเรานะถ้าในภาพรวม
นึกถึงมิสอูนี่มิสอูนึกถึงอะไรครับ
โดยทั่วไปทั้งหมด นึกถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ ทำอย่างไรจะทำให้ลูกหลานของเราดำรงและคงไว้ซึ่งความรักชาติและรักษาผืนแผ่นดินให้ได้มากและนานที่สุดแค่นี้เองลูก
แต่เดี๋ยวนี้กันคือกลายว่าครูจะพูดอะไรก็ต้องระวังคำพูดไม่งั้นเดี๋ยวเด็กสื่อความหมายไม่เข้าใจหรืออะไรแล้วไปสื่อสารต่อแล้วเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นบอกว่าในปัจจุบันสอนหนังสือสอนกับเด็กรุ่นใหม่สอนแล้วไม่สนุก
ถึงความที่เด็กไม่ค่อยใส่ใจไม่ตั้งใจเรียน ไม่ค่อยนึกถึงอนาคตแล้วก็ เอ่อ ไม่ให้ความสำคัญเรื่องการเรียน ในอนาคตเนี่ยครูเป็นห่วงมากเลยเพราะว่าถ้านักเรียนทำวันนี้ อนาคตข้างหน้ามันก็จะส่งผลในสิ่งที่เราทำในวันนี้ มันจะกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้ ฝากให้นักเรียนมีสติ คิดเยอะๆหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่นักเรียนในโรงเรียนเนี้ยส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กดีเนาะก็จะมีเด็กดื้อบ้างเกเรบ้างไม่สนใจเรียนบ้างมันก็มีทุกโรงเรียนแหละ นะคะแต่ครูเชื่อว่าไอ้เด็กโรงเรียนโรงเรียนเนี้ยเด็กโรงเรียนเราอ่ะ ส่วนใหญ่เขามีศักยภาพ เพียงแต่ว่า มองหาศักยภาพเขาให้เจอ นะอย่างอย่างสองคนเนี้ย เขาชอบทำขนมเราก็ชวนเขามาทำขนมนะคะแล้วก็ ทำไปสอนไปอบรมไป วันหนึ่งต้องได้ดีนะคะแล้วก็ทุกคน พัฒนาได้ นะคะ พอ
นึกถึงความที่เขาไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ แล้วก็รู้สึกผูกพัน กับ กับการที่เราได้แก้ปัญหาช่วยนักเรียน บางคนเนี่ยศิษย์เก่าเนี่ยจบไปจนได้งานได้การทำดีมากๆก็นั่นคือความสำเร็จของลูกหลานระยองวิทยาคมปากน้ำที่สุดแล้วก็คือนักเรียนที่นี่แหละ จะดีจะชั่วจะดุจะด่าจะว่ามิตรอุดาเก่งปากเสียว่านู่นนี่นั่นแต่เหนือสิ่งอื่นใดใจรักเด็กปากน้ำทุกคน